สวัสดีครับ สไตล์ลุงอาร์ตวันนี้ จะมาไหว้พระธาตุพนม พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ของ สองฝั่งโขงและชาวปีวอก ซึ่งเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ลุงอาร์ตก็มีโอกาสได้มากราบไหว้ก็มากราบไหว้เพื่อขอพรและเพื่อความเป็นสิริมงคล กับตัวเอง และครอบครัว ก็ตามมาเลยครับ เมื่อเข้ามาถึงบริเวณวัด เราก็จะมากราบพระ ด้านหน้าก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปกราบองค์พระธาตุพนม เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วเราก็จะนำดอกไม้ ธูปเทียน เดินเวียนรอบองค์พระธาตุ สามรอบ ก่อนที่จะมานั่ง กราบด้านหน้าเพื่อขอพรจากองค์พระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคล กับตัวเอง สำหรับท่านที่ไม่เคยมากราบขอพรองค์พระธาตุพนมก็ ลุงอาร์ตแนะนำเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีวอกครับ ซึ่งองค์พระธาตุพนม เป็นพระประจำปีเกิดคนที่เกิดปีวอกครับ ก่อนจากกันก็ ลุงอาร์ตขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงอาร์ตนะครับ สวัสดีครับ